เราจะมาหาดอกไม้สวยๆในป่านะคะ ซึ่งดอกนี้เนี่ยจะออกแค่ปีละหนึ่งครั้งอู้ต้นนี้เนี่ยสูงมากปกติดอกไม้ที่บานในช่วงหน้าแล้งนะคะ แล้วจะสวยมากๆนะอ้าวซื้อเหมือนคนแก่หรือเปล่าคะน่ารักมากเอ้ยไม่ใช่แทนแท้ นี่เลยค่ะ ว้าวไม่ต่างกันเลยนะคะ ก็น่าทานสองถ้าถ้าสองเมนูเลยค่ะ โอ้โหเดสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง Namfon Khondoi ค่ะ วันนี้น้องฝนก็พาเข้าป่านะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาหาดอกไม้สวยๆในป่านะคะ ซึ่งดอกนี้เนี่ยจะออกแค่ปีละหนึ่งครั้งเองนะคะเนาะก็ให้พี่ๆเนี่ยรู้นะคะว่าดอกไม้ชนิดชนิดนั้นอ่ะมาเป็นอะไรเนาะซึ่งตอนนี้น้องฝนก็อยู่ที่ข้างๆต้นมันนะคะ ตอนนี้พี่ชัยกับน้องชัยเนี่ยหาวิธีการขึ้นไปเพื่อที่จะไปเก็บดอกไม้ค่ะบออยู่ในป่าสูงๆลูกค่ะ ถ้าจะให้น้องฝนขึ้นนะน้องฝนขึ้นไม่ได้ค่ะอู้ต้นนี้เนี่ยสูงมากปกติปีที่แล้วที่น้องฝนไปเก็บอะมาจะเตี้ยกว่านี้นิดนึงนะคะ ดอกไม้นี่เนี่ยจะออกช่วงก่อนสงกรานต์ค่ะ เดี๋ยวเรารู้นะคะว่ามันจะเป็นดอกอะไร ภาษาลาหูเนี่ยเขาจะเรียกว่าผักวอวินั่นเองค่ะ สีขาวๆสวยมากๆ แล้วก็มันจะมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ ไปไปรู้จักดอกไม้ชนิดชนิดชนิดนั้นกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะใช้ขึ้นไปแล้วนะคะนี่เนี่ยสูงอยู่เหมือนกันนะคะ ว้าวดอกไม้เริ่มหล่นลงมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวให้น้องชัยเนี่ยเขย่าให้ให้เอ่อให้นะคะ แล้วเดี๋ยวน้องฝนจะลองเก็บข้างล่างเอาเพราะมันสูงมากขึ้นไม่ได้ค่ะ ว้าวดอกไม้เริ่มหล่นลงมาแล้วค่ะนี่อันนี้น้องชายยังไม่ได้เขย่านะคะถ้าเขย่าเนี่ยมันจะสวยกว่านี้ยานี่แหละสุดท้ายแล้วแหละผักว่าไม่จะขอเท่าไหร่อยู่แม่รีบผักว่าไม่เต้ของไม่เต้ปล่อยเจ๊โอ้ดากระดาจ้าแม่รีบเอาไปกับปุจ้าล้อเลยคนนี้ ผักว่าไม่แม่รีเต้ของไม่เต้ปล่อยเจ๊กจ้าไปรีสุดแหละแม่กับแม่จ้ารีเขากับเขาจ้าอืมขาสุดๆอยู่แล้วแม่
มูกูท่า
ค่ะ
มูกูจ้าเวสวิวิดาจ้าเลยสติชิซุเมเล
อ๋อใช่ไหมล่ะ
เอ้มูสากูกูชาเวทบมีเยกามาลามูกูท่าวิวิทโย
ดาจ้าเรียนนี้เนี่ยมาจากอ่ามาจากบานดอกไม้ที่บานในช่วงหน้าแล้งนะคะแล้วจะสวยมากๆนะเอ่ออู้
这是说个代呢？
ใช่กินสดๆก็ได้นะคะไม่แน่ใจว่าแต่ละภาคเนี่ยเรียกว่าดอกอะไรกันนะคะซึ่งเอ่อเราเนี่ยจะเรียกว่าดอกแคป่านั่นเองค่ะดอกแคป่าสีขาวนะคะนี่ค่ะลักษณลักษณะของมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะมันจะเป็นดอกไม้ห้ากลีบนะคะแล้วก็สีม่วงๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ
哇。这这วิถ้ากูงาตะลาวิจีงามูห่อใจก่อนตะลาวิจี
ฮะ ใช่ป่ะ
เอ้พอวิเวียกูงาตะวิจี
อ๋อ
เราก็กูแค่ว่าเอ
เร่ ภาษาลาหูเนี่ยถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่ดอกไม้ดอกแคป่าชนิดเนี่ยบานก็คือปลาเนี่ยมันก็จะขึ้นมาค่ะแบบนี้เนาะก็เลยช่วงนี้เนี่ยชาวบ้านนะคะเขาก็ไปหาปลาเนี่ยเยอะมากค่ะว้าวซื้อเหมือนคนแก่หรือเปล่าคะน่ารักมากเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> ตีคำว่าน่ารักไปแล้วอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
我就到家去嘛。
เราช่วยกันเก็บก่อนนะอุ้ยดูน้องชายอ่ะเหมือนลิงเลยขึ้นไปอยู่ข้างบนนู่นน่ะ สูงมาก
我去我我我我。
และแล้วน้องชัยก็ฟันตึกฟันกิ่งของมันนะคะ ลงมาแล้วค่ะนี่เลยนะคะ ซึ่งน้องฝนเอ่อน้องฝนเนี่ยบอกว่าเป็นดอกแคก็คือดอกไม้อันนี้แหละค่ะมาจะบานปีละหนึ่งครั้งนะคะ เราสามารถกินสดๆได้เลยค่ะ เมื่อกี้น้องชัยขึ้นไป เป็นยังไงบ้างข้างบนสูงไหม
สูงมากเลย ถ้าลงมานี่กลัวหน่อย
กลัวหน่อยนิดนึงใช่ไหมนี่เนี่ย
ใช่
หากินของมาลงมาค่ะ วันนี้คุณแม่ก็ไม่ได้มาด้วยนะคะเราก็
กลิ่นก็หอมหอมแล้วนะครับ นี่อย่างนี้เลย
ใช่ เราก็มากันสี่คนค่ะ ว้าว อืมกลิ่นหอมจริงๆอ่ะ หอมมาก
คุณพ่อนี่น่าจะชอบมากเลยนะเนาะ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวเราช่วยกันเก็บก่อนนะคะ แล้วก็เราลุ้นค่ะว่ามันจะได้ประมาณไหนนะคะ อันนี้เนี่ยเราไปฝากให้คนที่บ้านด้วยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวน้องฝนก็พาไปทำอาหาร ที่ข้างๆน้ำห้วยนะคะ
อันนี้ ทำเป็นของหวานก็ได้
ใช่ใช่อันเนี้ยสามารถทำได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ ถึงแม้ดาจ้าเมลี่สวิ วิอะไรเวฮอกกะฮอจะโลเลติขอเลติป่วยแหละ ยันยันยพุตะคลูละเลจะกอซาลาเล
เอาเลย 没有，这个他真没有，可能我为嘛没加他？这个他真加他。哎，叫妈咪啊！
แป๊บเดียวเราก็เต็มตะกร้าแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ ก็ไปติดตามแล้วก็ไปรู้กันนะคะ ว่าน้องฝนเนี่ยทำเมนูอะไรนะคะจากดอกไม้ค่ะ ตอนแรกน้องฝนว่าจะไปทำกินที่น้ำห้วยสวยๆค่ะ ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวเราไปกินที่เราไปทำกินที่ครัวสาวดอยดีกว่านะคะ เพราะว่าน้องฝนเนี่ยไม่ได้พาไปทำที่ครัวน้องฝนเอ่อครัวสาวดอยเนี่ยนานแล้วนะคะ หลายๆคนหลายๆคนก็ถามว่าน้องฝนครัวหายไปไหนแล้วนะคะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ ดูซิว่าน้องฝนเนี่ยจะตกแต่งเพิ่มอะไรไปบ้างนะคะเนาะจะ แตกต่างกับครัวสาวดอยเอ่ออันเก่าหรือเปล่านะคะ ไปเดี๋ยวเราเจอกันที่ครัวสาวดอยค่ะนี่ก็พอแล้วนะคะ เต็มตะกร้าแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เจอกันที่ครัวค่ะ และแล้วเราก็มาถึงที่ครัวแล้วค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นครัวใหม่นะคะเราก็จะแต่งจากครัวเก่าบ้านๆเลยค่ะนี่เนี่ยเราก็ทำแบบเล็กหน่อยนะคะเนาะก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะมากค่ะก็ตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดดอกไม้ของเรากันนะคะนี่เลยค่ะแทงแฟง ดอกไม้เยอะมากเลยเต็มตะกร้าเลยนะคะเนาะเดี๋ยวจะเลือกดอกที่สวยๆแล้วก็เดี๋ยวเรามาทำเมนูกันเลยค่ะ เราก็จะใช้แต่ดอกของมันนะคะข้างในเนี่ยเราก็เอาออกค่ะเอ่ออะไรนะ ปีที่แล้วที่น้องฝนไปหาน่ะมันจะไม่เยอะเหมือนปีนี้ปีนี้ก็คือออกดอกเนี่ยสวยมากแล้วก็เยอะมากเลยนะถ้าเกิดว่ามาอยู่ในภูเขาแบบนี้ใช่ไหมถ้ามีต้นอันนี้เนี่ยต้องต้นไม้ชนิดนั้นน้องฝนไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะถ้ามาอยู่ในภูเขาลูกไหนเนี่ยถ้ามันบานออกมาแล้วเนี่ยเราเห็นได้เลยว่ามันสวยมากนะคะแล้วก็มันมีมันมีความหอมมากๆมันมีความหอมอยู่ในเฉพาะตัวของมันค่ะ เดี๋ยวเราทุกคนช่วยๆกันเอาดอกของมันก่อนนะคะ
嗯，讲嘛，
ฮะ
这个讲嘛，刚刚呢。排我边下来为主，我不可加发嘞，那边的家都要鸟，嗯，菜鸟，没嘛没老要吃的，不会接的，嗯，不会那个的。
หลังจากที่เราทำความสะอาดเสร็จแล้วค่ะเราก็จะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราสับให้ละเอียดแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะทำเมนูสองเมนูก็สองเมนูค่ะ ก็คือจะทำเมนูทอดแล้วก็จะทำเมนูน้ำพริกค่ะอันนี้เนี่ยทอดใส่ไข่นะคะ แล้วก็ใส่ไข่ของเราเนี่ยลงไปเลยนะคะ ดอกไม้อันนี้เนี่ยเราต้องสับให้ละเอียดนิดนึงค่ะ ตามมาด้วยเครื่องปรุงนะคะ เราจะใส่เครื่องปรุงอะไรก็ได้แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ น้องฝนก็ใส่ต้นหอมผักชีแล้วก็ราดซูลงไปค่ะ จากนั้นเราก็ใส่พริกเกลือผงชูรสค่ะ เราจะคนให้เข้ากันเลยค่ะ ปีละหนึ่งครั้งนะคะ ที่เราจะได้กินผักวอวีนั่นเองค่ะ แล้วก็ทำหลายๆเมนูไปเลยค่ะ ที่จริงเนี่ยเอาไปแกงก็ได้นะคะ ซุปร้อนๆช่วงเช้าๆก็ได้ค่ะ แต่วันนี้น้องฝนเนี่ยทำมื้อเที่ยงก็เลยทำแค่สองเมนูก็พอแล้วค่ะ อันนี้เราตีให้เข้ากันเลยนะคะ ส่วนพี่ชัยก็คืออ่าลวกดอกไม้อันนี้เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเด็ดเอาแค่ดอกไม้เนาะเพื่อที่เราจะทำน้ำพริกนะคะ ก็ช่วยๆกันค่ะ จะได้เสร็จเร็วๆนะคะ เพราะตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะไปเดี๋ยวอันนี้เนี่ยที่เรา ผสมให้เข้ากันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปทอดแล้วค่ะ เราตั้งกระทะให้มันเดือดแล้วนะคะน้ำมันเดือดพอดีค่ะ เราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ เราค่อยๆทอดไปนะคะ ระหว่างผักของเราให้สุกนะคะ น้องฝนก็จะไปทำน้ำพริกค่ะ ว้าว น่าทานอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปตำน้ำพริกอร่อยๆกันก่อนค่ะ ตอนนี้พี่ชัยก็กำลังผัดอยู่ค่ะ น้องฝนก็มาตำน้ำพริกนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นพริกสดพริกเผาค่ะ เราตำให้ละเอียดก่อนค่ะ ตามที่ละเอียดแล้วเราก็ใส่ดอกของเราลงไปเลยค่ะ ใส่แล้วตามให้ละเอียดรอบนึงค่ะ ใส่ต้มหอมผักชีตะไคร้รากสูลงไปเลยค่ะนี่เนี่ยเราก็ตามมาให้ละเอียดเลยค่ะ เสร็จแล้วตามด้วยพริกเกลือผงชูรสสามอย่างค่ะ พริกป่นเนี่ยเราไม่ใส่แล้วค่ะเพราะว่าน้องฝนเนี่ยใช้พริกสดค่ะ ว้าวสีสันนี่ก็คือน่าทานมากเลยนะคะกลิ่นหอมหอม น้ำพริกของเราก็ได้แล้วค่ะ ผักก็ สุกพอดีเลยนะคะผักของเราก็เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเราตักเอาน้ำพริกก่อนนะคะโอ้โหดูสีสันค่ะคือสีสันเนี่ยสวยมากแล้วก็ น่าทานมากเลยอ่ะอืมกลิ่นก็หอมหอม ได้แล้วค่ะ สีสันน่าทานมากเดี๋ยวน้องฝนก็ขออนุญาตจากโต๊ะกินข้าวเลยนะคะเพราะว่าน้ำพริกของเราก็เสร็จแล้วก็ผักก็คือเสร็จเรียบร้อยนะคะแทนแท้ นี่เลยค่ะว้าวไม่ต่างกันเลยนะคะก็น่าทานสองทั้งสองเมนูเลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตจากที่น่ากินข้าวกันก่อนนะคะ
อืมป่ะพี่
เราจากที่นั่นก็เสร็จแล้วค่ะกับข้าวพร้อมทานแล้วค่ะเดี๋ยวให้คุณแม่ชิมก่อนนะคะว่ารสชาติเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะวันนี้ก็ทำสองเมนูค่ะเมนูทอดแล้วก็เมนูน้ำพริกนั่นเองค่ะส่วนคุณพ่อเนี่ย
没叫了，他我们睡觉了。
ไม่ได้ขึ้นมานะคะเดี๋ยวพี่ชัยก็ชิมเลยค่ะพี่ชัยชิมเมนูน้ำพริกนะคะ
พี่
อืมบรรยากาศก็ดีค่ะวันนี้
พี่สุดๆเนี่ย
สดๆเลยเนาะจิ้งกิมค่ะมื้อกลางวันนะคะวันนี้
อาลุง ฮอกะฮอเมจะลแกแกบัวเลยเลย โอกะมูเลย
มีความหอมแล้วก็อร่อยมากเดี๋ยวน้องฝนชิมดูค่ะว่าอร่อยจริงหรือเปล่านะคะเรานี่ค่ะอันนี้เนี่ยจะเป็นใบสดๆนะคะเหมือนที่เอ่อที่น้องฝนบอกว่าสามารถ เอ่อกินสดๆได้นะคะเนาะเรามาชิมสดๆค่ะว่ารสชาติเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะเจ๊กินกับน้ำพริกค่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ ว้าวดูสีสันก็คือน่าทานมากนะคะดอกไม้เนี่ยเราตั้งไว้แบบนี้ก็คือมันมีความหอมมากๆเลยนะหอมเฉพาะกลิ่นตัวของเขาอะค่ะ ว้าว หอมหอม อืม รสชาติอะ มันไม่ฝาดนะมันจะออกหวานๆอะแล้วก็มันจะหอมมาก ทุกอย่างคือลงตัวมากๆเลยอ่ะ กินข้าวด้วยกันค่ะ
我妈我就错了。那个。我做啥好就做不来了。啊，那老师。
กินข้าวก็อีกแล้วค่ะ วันนี้เนี่ยกับข้าวนี่อร่อยมากๆเลยค่ะ ก็หนึ่งปีเนี่ยมีแค่หนึ่งครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าพี่ๆคนไหนที่ไปเดินตลาดแล้วก็เห็นเขาขายนะคะ ก็สามารถเอามาทำตามเหมือนที่น้องฝนทำก็ได้นะคะ อร่อยค่ะ มีน้ำพริกแล้วก็มีผักเนาะแล้วเราสามารถเอาไปแกงใส่หมูก็ได้นะคะ หรือว่าเราไปยำก็ได้ค่ะทำได้หลาย ๆ เมนูเลยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะรับชมคลิปสนุกค่ะ อยากให้น้องฝนทำคลิปอะไรยังไงก็ไม่มาใต้คอมเมนต์เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปน้องฝนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวสาวดอยคนนี้ และที่สำคัญด้วยกริ่งกริ๊งกริ๊งให้น้องฝนด้วยนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย